แม่นี่ป่ะครับแม่สาวป่ะ
ครับแม่สาว
อ๋อนี่ครับแม่สาว เปิดไว้เท่าไหร่ครับ เปิดไว้ที่47เป็นงัวแม่สาวนะครับนี่ แม่สาวสวยๆครับนี่ นี่ครับเป็นสวยๆเบื้องหน้าตาเบื้องครับนี่ นะครับลำตัวยาวๆนะครับหนาๆลึกๆนี่ครับ นะครับ นะครับมือนี้งัวหลายๆครับอ่านการถ่ายอาจสิบ่เบื้องบ่ได้ชัดเจนมาได้นะครับ อาจสิได้ถ่ายใกล้ๆนะครับเพราะว่างัวหลายนะครับ เอานี่ครับ เอานี่ครับไปแล้วนี่ เอานี่ครับนี่ สูงจะประมาณ135นะครับนี่135เป็นงัวแม่สาวนะครับยังบ่ทันท้องจักเทือนะครับ นะครับนี่ครับเบิ้งบันไทยเพิ่น นะครับบันไทย นี่ครับบันไทยแข้งขาก็ดีครับคุณพ่อเพิ่นรับประกันหมดนะครับนี่ นะครับเบิ้ง นะครับรับประกันตำนี้บ่มีครับขาทกขาถอนบ่มี นะครับ นี่ครับนี่ครับเอาเบิ้งบันไทยนะครับเปเล็ดเป็ดกกหาง กกหางเปเล็ดเป็ดเครื่องดำๆนี่ครับ นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่กับพ่อนี่ เปิดไว้เท่าไหร่กับพ่อนี่47ครับเอาเบอร์โทรผมจะลงไปใต้คลิปเด้อ เอาพี่น้องสนใจโทรมาครับ
นี่ครับ ตัวเดียวครับนี่แม่นั่ง
โอ้ตัวเดียวตัวเดียว แม่สาวน้อยนี่วะ
แม่สาวน้อยครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป73,000ครับผม
73,000ลูกไผครับ
KF31 ครับ
ฮะ
KF31
โอ้ KF31 นะครับนี่ ลูก KF31 นะครับเป็นตัวเมียนะครับโอ้ยสวยงามเลยครับเบื้องท้ายยืนของเพิ่นนะครับ
6 เดือน
สันหลังยิง ลำตัวยาวๆนี่ครับอ่างทองดีๆนี่เอา หนังดีๆเนื้อดีๆสีสวยๆนะครับ โอ้นี่ครับเอาแข้งขาละ ก็ดีเนาะรับประกันเนาะ
ครับผม
ไม่มีตำหนิ
ผมมีตำหนิครับนี่
นะไม่มีตำหนิประมาณจักเดือนครับงัวตัวนี้
6 เดือนครับ
6 เดือนโอ้งัว6 เดือนตัวใหญ่เนาะ
ครับผม
KF31 นะครับนี่
KF31
KF31 นะครับนี่
อยู่เมธีฟาร์ม
มีใบมีหลอดเนาะ
ครับมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ KF31 นะครับสูงประมาณ
128ครับ
128วัดแน่นอนมาแล้วนะครับนี่นะ128เอาผมนั่งถ่ายเบิ้งพี่น้องพี่น้องกะเบิ้งครับสวยๆนี่ครับ KF31 รับประกันเมื่อครับตำนี้บ่มีนะครับ นะครับ นะ
สนใจครับ
อัตราเพิ่นก็ดีๆครับเชื่องๆ
โทรมาเด้อครับเด้อโทรมาถามกันครับฝากเบอร์โทรกันด้วยนะครับเนี่ย
โอ้ยงัวเชื่องๆเอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
089ครับ
089
042
042
8031
8031
ครับเพื่อนบ่าวสายเช่ครับ
บ่าวสายเช่ โอ้ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไป73ครับ
73,000นะครับนี่ พี่น้องสนใจลูก KF31 แม่สาวน้อยนี่ครับ ผมเชื่อเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้องสนใจโทรมาเลยนะครับ เอาขอบคุณหลายๆนะครับ
ติดต่อได้ห้อยแหล่พันครับผม
ห้อยแหล่บ่
นี่แหละครับห้อยแหล่เจ้าตำรับง้องามเขาครับ
บ้านไหนครับ
บ้านโคกศรีครับ
โคกศรี
โคกห้อยแหล่เมียที่ฟาร์มสมัยตาจีครับ
โคกศรีไหนเนาะครับเนี่ย
โคกศรีหน้าดีครับโคกศรีง้องาม
โอ้บ้านโคกศรีย่างตลาดมั้งนะ
ครับ
โอ้จากบ้านโคกศรีย่างตลาดนะครับเป็นฟาร์มงัวงามได้อยู่พุ่น ผมอยู่บ้านดอนยานางเด้
ห้อย
ผมไม่ได้
เปิดร้านกาแฟมีร้านกาแฟ
โอ้ครับครับ โอ้สวยๆเอา KF31 เอาสนใจโทรมาครับ นี่ครับหาคุณพ่อเพิ่นเด้อ พ่อ ของไผนอแม่แดงๆนี่ มาไหมครับสวยๆนี่ สวยๆนี่ บอก โอ้ โอ้ มาสวยๆนี่ไหม
นี่ครับ
สวยๆนี่วะ
สวยคือ
แม่ลูกกันปะ
ที่โตแม่ครับ
แม่ลูกโค้มตัวนี่ลูกนี่ผสม หลอดมาหรือโค้มตัวมาครับนี่
ครบตัวมากครับ
พอโค้มตัวมาจักเดือนเนาะนี่ฮะ
ว่ามันที่เอ็ดเดือนติ
11 เดือนนะครับนี่ลูกนี่สูงประมาณ130ได้เนาะ ประมาณ130นะครับลูก11 เดือนนะครับเป็นลูกโค้มตัวมานี่ครับเป็นตัวเมียนะครับนี่ เป็นตัวเมียนี่สวยเลยครับนี่เบิ้งกกไทยเบิ้งไทยเบิ้งครับกกหาง เครื่องดำๆนี่ครับแข้งขารับประกันเนาะครับนี่ลูกเนาะครับเนาะ ลูกนะครับนี่เอาหน้าตาเบื้องหน้าตาของลูกเบื้องนะ โอ้นี่ครับหน้าตาเชื่องเชื่องนี่ครับ หน้าตาเชื่องเชื่องหน้าเลี้ยงได้ง้อเชื่องเชื่องนี่รูปได้ค้ำได้บ่เจ๊บ่ทีมนี่ครับเอา สีก็สวยครับนี่สีถือแดดแล้วสวยๆบัดนี้เบื้องแม่ครับบัดนี้ นะครับนี่ลูกพ้นนะครับนี่11 เดือนนะครับนี่ลูกโค้มโตมาแข้งขาก็ดีแม่ครับบัดนี้ แม่นี่ลูกแม่ใหญ่เลยนี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
สูง139 39
บอกวัดมาแล้วแน่นอน139นะครับนี่ วัดมาแล้วแน่นอนแม่นี่139อันนี้เป็นลูก
แม่โค้มตัวคือเขา
ฮะ
แม่นกับโค้มตัวคือเขา
โอ้อันนี้เป็นลูกตัวเท่าไหร่ครับนี่
ลูกตัวที่แรกเลยลูกแรก
โอ้ลูกแรก <laughs> ลูกแรก ในท้องแม่นี่เป็นตัวที่สองเนาะ ผสมโค้มตัวมาได้จักเดือนแล้ว2 เดือนนะครับ ผสมโค้มตัวมาได้2 เดือนแล้ว นะครับนี่แม่นะครับแม่ ใหญ่ๆครับลำตัวยาวๆหนาๆลึกๆนี่ครับอ่างท้องดีๆนี่ครับนี่ เชื่องๆหน้าตาก็ดูดีครับสวยนี่ครับ แต่ว่าสีนี่สวยครับนี่สีนี่โอ้สี นะครับ แดง ติดแสงแดดแล้วแดงครับนี่ แดงสวยเลยนี่ครับ นะครับสีสวยเอาพี่น้องเบิ้งใส่แดดคักๆผมจะถ่ายไกลๆให้เบิ้งเด้อ นะครับเพราะว่ามั่วหลายที่ถ่ายใกล้เกินไปครับ นะครับนี่ครับแข้งขาก็ดีเนาะครับเนาะ รับประกันขาทกขาถอนบ่มี เต้านมซีเต้าเนาะครับ นะครับ คมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
11ครับ101,000ครับ
โอ้101,000นะครับ เปิดไว้101,000นะครับนี่ลูกกับแม่นี่101,000เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรติ093ครับ
093
410
410
2757
2757เปิดไว้ที่101,000นะครับโคมนี่ เอาพี่น้อง อยากได้วัวเขาคอกเลี้ยงเลยครับซื้อ2ได้3เนาะ
แม่นแม่น
ผสมแล้วนี่ซื้อ2ได้3นะครับโคมนี่101,000นะครับเปิดไว้ นี่ครับติดแสงแดดสวยๆเอาพี่น้องโทรมานะครับเบอร์อยู่ใต้คลิปด้วยครับเด้อ โอ้ยลำตัวยาวๆสีสวยๆนี่ นาเลี้ยงครับนาเลี้ยงนี่ลูกครับ ให้ลูกดีครับนี่ลูกโค้มโต ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับ นี่ก็ตัวแม่มันหา12มาทำกันบ่ครับแม่น แม่นพวกตัว
ขายแล้วบ่ครับ ขายแล้วบ่ครับ เอามาเปิดไว้เท่าไรครับนี่แม่ใหญ่ๆนี่
72,000กับลูกเด้
เดี๋ยวนะ
คนลูกมัน ก็โลเล่
เปิดไว้72,000
กับลูกแม่ลูก
อยู่ใส่ลูกนะครับ
นั่นมาเทิกเล่
ขาวๆนี่บ่ โอ้นะครับ
เล่เทิกเล่
อ๋อนี่แม่นะครับนี่แม่นี่ครับสูงประมาณสัก155ได้นะครับนี่ แม่นี่ลูกครับลูกเป็นลูกซาโลเล่นี่ครับนี่ ลูกซาโลเล่ขาวๆนี่ครับนี่แม่ลูกซาโลเล่นี่ นะครับ เป็นลูกซาโลเล่ ซาโลเล่นี่เป็นลูกตัวเท่าไหร่เนาะครับนี่
ตัวที่เก้าครับ
ฮะ
ตัวที่เก้า
แม่นี่นะ
เอาลูกสี่นะลูกตัวที่สาม
โอ้ ซาโลเล่นี่เป็นตัวที่3เนาะ นะครับ นี่ตัวที่3นะครับลูกซาโลเล่จักเดือนเนาะนี่ไหม
เด้ มันได้พบปีดอกเนี่ยตัว10 เดือนนี่ละ
ประมาณ10 เดือนนะครับสูงประมาณสัก120นะครับซาโลเล่เป็นตัวผู้นะครับนี่ เป็นตัวทกนะครับนี่แม่เพิ่นนะครับนี่แม่เพิ่นแดงๆนี่ครับแต่ว่าลูกเป็นซาโลเล่ผสมโค้มโตมา นี่ครับแม่นี่สูงใหญ่ๆสูงประมาณ155นะครับนี่ นะครับอ่างทองดีๆนะครับลำตัวเงี้ยวๆนะครับหน้าหนานี่ครับนี่ นะครับเลี้ยงลูกดีๆครับงัวท้องแนวนี่ให้ลูกดีนะครับนี่ หน้าตาเพิ่นก็เชื่องๆนะครับ แข้งขาดีเนาะครับเนาะ
ครับครับ
บ่มีถกบ่มีขาถกขาถอนบ่มีหยังรับประกันเลยนี่
กัน
เดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ
ว่ามัน ไม่ลูกอยู่แล้วพ่อ
อ๋อผสมแล้วบ่ ผสมโค้มตัวมาบ่
แม่น
ได้จักเดือนแล้วครับผสมโค้มตัวนี่ โอ้4 เดือน5 เดือนนะครับ4 เดือน5 เดือน โอ้เฉพาะท้องเป็นใหญ่ๆได้นี่เนาะ อันนี้ลูกนะครับนี่ซาโลเล่นี่ครับตัวขาวๆนี่ครับนี่ นี่ครับนี่อันนี้เป็นแม่นี่ท้องแล้วนะครับนี่โค้มโตมานะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับโค้มนี่ แม่ลูกซาโลเล่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
62
72เบอร์โทรเลยครับ
081
081
574
574
9725
9725นะครับเอา
ประกันม่านพ่อแม่มัน
แม่นี่ประกันม่านพร้อมจักเดือนแล้วก็
ประมาณ4 เดือน
4 เดือนนะครับผสม
ใบเฮียนมาเริ่มเอาใบมา
โอ้ผสมหลอดเนาะ ผสมหลอดนะครับผสมหลอด
เริ่มเอาใบมา
ลืมเอาใบมานะครับผสมพอพันธุ์ยังครับจำได้ปะ
ผสมหลอดใบเล่ก็บอกยังไงจำไม่ได้
โอ้ใบเล่ใบเล่เอาผสมหลอดมานะครับเอา แม่ลูกนะครับนี่ซาโลเล่ลูกเขาขาวนะครับเอาพี่น้องสนใจผมเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับโทรมานะครับสอบถามเบิ้ง ต่อรองกันอยู่บ่ครับ
เรียกง่ายว่าเขาว่าแล้ว
แม่ใหญ่นี่นะ
สูง160
เดียวเดียวบ่ครับนี่บ่หรือลูกมันน่ะ
แม่ลูกจ้ะแม่ลูก
โอ้แม่ลูก
จ้ะ
เดี๋ยวเอาลูกก่อนนี่ลูกตัวเมียนี่ลูกคมตัวมากบ่
ลูกกันไว้แฟน116
โอ้ลูกไว้
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
ค่ะ
ลูก YZ
จ้ะไว้แฟน116
YZ 116ด้วยครับนี่ YZ 116
สูง137
สูง137
แม่น
โอ้ขาเงี้ยวๆเนาะ
จ้ะ
ลำตัวเงี้ยวๆดีๆนะครับ นะจักเดือนแล้วเนาะแม่
ได้9 เดือน
9 เดือนเป็นลูกตัวเท่าใดของแม่นี่ครับ
เป็นลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกนะครับนี่ ลูก9 เดือนสูงสูงนะครับนี่ นะครับพูดนะครับยืนสีก็สวยนะครับลำตัวเงี้ยวๆแข้งขาดีๆแข้งขาเป็นแต่แข็งแรงนะครับนี่ครับเอาพี่น้องเบิ้งอันนี้ลูก
แม่ลูก120,000
แม่ลูกเปิดไว้ที่120,000เนาะ
จ้ะ120,000
อันนี้แม่นะครับนี่เบิ้งวันไทยเพิ่นครับสูง160เนาะแม่เนาะ
สูง 160
บันไทยเปเล็ดเพชรอยู่นี่ครับเครื่องดำๆนี่ครับ หางเงี้ยวๆ แม่ก็ผสมแล้วป่ะครับ
จ้ะผสม KF68
ผสม KF68 อยู่ในท้องผสมได้จักเดือนแล้วครับ
ผสมรอบผ่านรอบอยู่จ้ะ
โอ้ล่อพันรอบนะครับผสมล่อพันรอบ อยู่ในท้องนี่ KF68 ได้ครับนี่ นะครับ KF68 สูงสูงครับนี่ นะครับลำตัวยาวๆลำตัวยาวๆหนาๆลึกๆนะครับอ่างท้องใหญ่ๆแข้งขาก็ดีเต้านมก็สวยนะครับ ซีเต้านี่ครับนี่แข้งขารับประกันเลยนี่เนาะ บ่มีขาถกขาถอนนะครับ นี่ครับเชื่องเชื่องครับนี่ครับเบิ้ง เสียแต่ท้ายอ้อมตัวบ่ได้ครับผมย้อนแสง นี่นะครับนี่เชื่องเชื่องครับนี่แม่กันนาคมๆใหญ่นะครับแม่นี่ใหญ่ สูง160เนาะครับเนาะ สูงใหญ่ครับแม่ใหญ่นี่ครับนี่ โอ้นี่ครับแม่ใหญ่อ่างทองใหญ่ลำตัวยาวๆเอา เปิดไว้ที่เท่าไหร่แม่
120,000จ้ะ
120,000เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทร 0653191570
0653
จ้ะ 91570
191570ว่าจากไสแม่นี่
จากสารคามจ้ะ
โอ้จากสารคามนะครับ ว่าจากสารคาม ขอบคุณหลายๆฮะ
59,000
โอ้นี่บอกครับเอาผมเอามาให้
31มีแม่ลูก
แม่ลูก ลูกตัวเมีย โอตัวผู้นะครับนี่ ลูก KF31 นะครับเป็นตัวผู้
ขาไง2 เดือนจ้ะ
2 เดือน KF31 สูงประมาณจักเม็ดหนึ่งไงเนาะ สูงประมาณเม็ดหนึ่งแข้งขาใหญ่เลยเบิ่งแต่น้อยๆอายุเพิ่ง2 เดือนนะครับเบิ่ง KF31 นี่
แม่ลูกเปิดไว้59,000
เปิดไว้59,000แม่ลูกเปิดไว้59,000นะครับ
ตัวที่สอง
เป็นลูกตัวที่2นะครับนี่ KF31 นะครับท้องว่างนะครับพอลูกยังน้อยอยู่
จ้าลูกยังน้อย
นี่ก็คือสูงประมาณเท่าไหร่แม่นี่
140 กว่า
140บวกเนาะ140บวกนะครับลำตัวก็ดีนะครับนี่เงี้ยวๆ นะครับหน้าหนาลึกๆนี่ครับเอา เต้านมก็ดีอ่างท้องใหญ่นะครับนี่พุ่นน่ะ นะครับเบิ้งเต้านมแข้งขาก็ดีบ่มีตำนี้นะครับของแม่เพิ่นนี่ นะครับอ๋อนี่ครับนี่โคม นี่ครับเบิ้งหน้าตาเชื่องเชื่องเลี้ยงง่ายครับวัวเชื่องเชื่องนี่ นะครับบ่ส้นบ่ถีบ่เตะ นะครับ นี่ครับนี่ครับ เอาผมทายบันไทยพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ เอาทายบันไทยเบิ้งแข้งเบิ้งขาหางเงี้ยวๆครับหางใหญ่ๆกกหางใหญ่ๆนี่ เอานี่ครับ เบอร์โทรเบอร์เก่าเนาะ
จ้าเบอร์โทรเบอร์เก่า
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับนี่
เปิดไป59,000จ้ะ
59,000นะครับนี่แม่ลูกนะครับลูก KF31 นี่ครับ แม่ท้องว่างอยู่ เอาเบอร์โทรผมจะไว้ใต้คลิปเด้อ
จ้า 0653191570 จ้ะค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมดีไว้ใต้คลิปพี่น้องสนใจก็โทรมาเลยครับ ขอบคุณหลายแม่หมดไป
จ้าจ้ามีเท่านี้เลย
โอ้ แม่สาวของไผเนาะครับเนี่ย ของน้องบ่
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ล่ะ
เปิดไว้55ครับ
55เป็นแม่สาวเนาะ
ครับแม่สาวหน่อยครับ
จักปีแล้วเนาะพ่อรู้บ่
ไอ้ที่ปี2 เดือนนี่แหละครับ
ปี2 เดือนนะครับปี2 เดือนนะครับสีดีๆครับนี่ครับ ลูกโค้มตัวมาเนาะ
ครับ
นี่ครับลำตัวยาวๆนะครับลำตัวยาวๆสีดีๆนะครับนี่ จน เนื้อหนังดีครับเนื้อหนังดีเอา เพิ่งใช้แสงแดดนี่ นะครับนี่เชื่องพร้อม แข้งขายาวๆนะครับลำตัวยาวๆนะครับแข้งขาว่ามีตำนี้รับประกันเนาะ
รับประกันครับ
โอ้รับประกันเป็นงัวแม่สาวนะครับนี่เด้อ เอาพี่น้อยได้งัวแม่สาวเขาคอกเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมทายบันไทยพี่น้องเบิ้งนี่ครับนี่โอ้นี่บันไทยเบิ้งก็สวยเลยนี่ งัวสาวน้อยครับสาวน้อย นะครับสาวน้อย เปิดไว้เท่าไหร่กันละ
55ครับ
55นะครับนี่55,000เบอร์โทรได้ละ
093
093
717
717
3114ครับ
3114นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ อันนี้แม่นห้องไผ่ล่ะนี่ ของพ่อปะ
ครับครับ
โอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
33,000
เปิดไว้ที่33,000
ครับ
ได้ลูกมาจักตัวแล้วครับนี่
สามตัว
3 ตัวเดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่ครับ
นี่
2 เดือนแล้วบ่2 เดือนบ่ผสมโค้มตัวมาเนาะ
ต้นตัวครับ
โอ้ผสมโค้มตัว2 เดือนแล้วสูงกว่าประมาณจัก130นี่แหละครับนี่ นะครับประมาณ130ลำตัวยาวๆนี่ครับลำตัวยาวๆนะครับ เนื้อหนาๆแน่นๆนี่ครับนี่ นะครับอ่างท้องดีๆนี่ครับแข้งขาตรงๆนะครับบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มี
รับประกันตำหนิ นะครับ ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
สามครับ
3 ตัว อยู่ในท้องนี่คือตัวที่3ผสมโค้มตัวมาจากเดือนแล้วก็
ได้2 เดือน
2 เดือน2 เดือนประมาณ2 เดือน
ตัวง่วงตัวนี้
โอ้นะครับเนี่ยผมทายวันทายว่าไรครับเพราะว่าแสงแดดแล้ว นะครับ
ต่อได้อยู่ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
33,000ครับ
ต่อรองได้
ครับครับ
เบอร์โทรเดี๋ยวพ่อ เบอร์โทรเดี๋ยว
เบอร์โทร
นี่บ่
085
085
515
515
5128
5128นะครับ ผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับเบอร์โทร เอาสนใจก็โทรมาถามคุณพ่อเบิ่งเด้อครับนะมีตัวเดียวเนี่ยพ่อ มีตัวเดียวเนี่ยพ่อครับบ่ จูงอยู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ เปิดไว้เท่าไหร่พ่อเปิดไว้เท่าไหร่
เขาเปิด 33,000 มาสั่น
33,000
บัดมองสิขายพี่คุยกับเจ้าของเพิ่น
โอ้
นั่นนั่นนั่น
คนเปิดต่อรองกันอยู่บ่
บ่เขาเจ้าบ่ได้ต่อรอง
โอ้บ่
คนจะคุยกันเชื่อครับเปิดตัวร่องอย่างครับ
<laughs> เปิดไว้ 33,000 พ่อบ่
เปิดราคาไว้ที่ 33,000
33,000สูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่ครับ125
120นี่นะครับ
120เนาะประมาณ120นะครับ พ่อจากว่าได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
โอ้ยลูกได้ประมาณ3 ตัวแล้วครับ
3 ตัวเดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่
ท้องอยู่ในท้องว่างครับว่าง
โอ้ท้องว่างแล้วลูก3 ตัวท้องว่าง
ครับ
ถ้าพี่น้องเอาไปผสมเป็นตัวที่4เนาะ
ครับผม
โอ้เป็นตัวที่4พร้อมผสมนะครับนี่ลำตัวดีดีครับนี่
ครับ
เอานี่แดงๆนะครับสีแดงๆลำตัวยาวๆนั่นหนาอ่างท้องดีๆนี่ครับเอา นะครับเขางามๆนี่เอา เขาสวยๆนี่ครับ โอ้ตื่นกล้องบ่
มันเปลี่ยนกล้อง
โอ้ตื่นกล้องตื่นกล้อง เบอร์โทรเลยครับเบอร์โทรเลย
เบอร์โทรของผมมีครับ
บอกครับ
ถือโทรศัพท์
บ้านใดเนาะ
อยู่พุ่นครับอยู่ของไส้
ถ้าสมมติจะได้ไปหาพ่อหยังครับ
พ่อครับไผ่ครับ
พ่อคำไผ่
หรือห้อยเอฟก็ว่าได้หรอก
นายห้อยเอฟบ้าน
บ้านบางนาบนละ
บ้านวังเดือนห้าอำเภอคลองชัย
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
วังเดือนห้าตำบลหยังครับ
ตำบลโนนศิลาเริง
โอ้โนนศิลาเริงนะครับตำบลโนนศิลาเริงเอากันต้องการก็ไปหา
สงสัยต้องการไปหารถ
ไปที่บ้านได้เลยนะครับ
ไปบ้านได้ครับ
ไปบ้านเลยบ้านวังเดือนห้า
คอกล้างก็นี่ครับ
โอ้อยู่ข้อกันหลาย
ครับ
เอาไปหันอาจจะบ่ได้ตัวเดียวอาจจะได้เป็นหลาย
ผมมักตัวนี้มักตัว
<laughs> หลายหลายอันนี้ห้องพ่อวะนี่
อันนี้ของพ่อใหญ่ท่านร่องคนครับท่านด้านลอยคน
บ่ เปิดไว้เท่าไหร่นี่นะ
เปิดเท่าไหร่ครับน้อย
เปิด 50,000 แม่ลูก
แม่ลูก
ครับ
ลูกเทิกน้อยนี่เนาะ
ครับลูกเถือน้อย
ลูกผู้ใดครับนี่ลูกโค้มโตมาบ่ ลูกโค้มโตมาบ่ครับ โอ้ลูกโค้มโต สูงประมาณสัก110นี่ครับประมาณ110แข้งขาดีดีครับเป็นลูกโค้มโตเป็นตัวผู้ด้วยครับนี่สีแดงๆนี่ครับ นะครับ จักเดือนละลูกนี่ประมาณจักเดือนครับนี่ ลูก4 เดือนนะครับเป็นลูกตัวเท่าไหร่ครับนี่ เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับ
แม่มัน
โอ้นี่แม่สูงประมาณจัก125นี่เนาะ ประมาณ125นะครับให้ลูกมาแล้ว2 ตัว
สองตัว
ท้องว่าง
ท้องว่าง
ถ้าไปผสมอีกก็เป็นตัวที่3เนาะ
ครับ
โอ้นี่แข้งขาก็ดีครับเอาเชื่องๆ นะครับ ลำตัวยาวๆนี่ครับ กลมๆเต้านมก็ดีสี่เต้านะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับนี่โคมนี่
เปิด 50,000
50,000ถ้วนนะครับ 50,000ถ้วนนะครับ เปิด 50,000ถ้วน เอานี่ครับ นี่ครับ 50,000ถ้วนนะครับ มีเบอร์โทรบ่บัดนี้ <laughs> บ้านใดท่านพ่อบ้านใด
บ้านต้องเมฆของใส่กันละ โคกสะอาดโคกสะอาด
พ่อหยัง
สุบัน
พ่อสุบรรณบ้านโคกสะอาด ตำบล
โคกสะอาด
โคกสะอาดอำเภอคลองชัย จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเอามัน
93นี่เบอร์โทรลำพูน
ฮะ โอ้เบอร์โทรเท่าไหร่ครับ
093
093
076
076
2481
2481โอ้ครับนี่เบอร์โทรผมสิไว้ใต้คลิปเอาพี่น้องต้องการ แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับนี่โทรมาเลยเนาะ ครับได้ทุกเวลา ได้ตลอดเวลา ขอบคุณหลาย
ไปบ้านได้หลาย
45พ่อ
โอ้45
45ครับแยกลูกมันออกไปเมื่อกี้นี้
โอ้ แยกลูกไปเมื่อกี้นี่
ครับผม
ลูกแยกไปเป็นตัวที่เท่าไหร่เนาะ
ลูกสองครับ
โอ้ลูกที่สอง
ครับ
บัดนี้คันท้องว่าง
ถ้าผสมอีก ตอนที่ผสมในเดื
โอ
อ
้
นกับอีกบ่กี่มื้อครับ
เป็นตัวที่สาม
แม่น
อยู่ในท้องนี่เนาะ
แม่นครับ
ผสมได้เดือนโค้มตัวมากบ่ครับ
ครบตัวครับ
โอ้ผสมโค้มตัวแล้วครับท้องบ่ว่างนะครับนี่ ประมาณได้เดือนหนึ่งนะครับผสมแล้ว นะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
สิบ่140อยู่บ่
เอา140เนาะ อ๋อผมทายให้เบิ่ง440คุณพ่อว่า140แล้วครับนี่ โอ้ลำตัวยาวๆครับอ่างท้องใหญ่ๆหนาๆลึกๆนี่ครับเอาเป็นตะเลี่ยงนะครับ อยู่ในท้องบ่ว่างนะครับนี่ได้แล้วประมาณเดือนหนึ่งผสมโค้มตัวมานะครับแข้งขาก็ดีเนาะครับเนาะ
ครับใช่ครับ
แข้งขาดีไม่มีตำหนิ เชื่องพร้อมได้น้องง่วยเนาะ
แม่นครับเชือกครับ
เชื่องพร้อมเขาก็สวยเลยครับเนี่ยเอา นาเลี้ยงครับนาเลี้ยง นี่ครับเอาผมถ่ายรอบตัวเบิ้งนะครับเด้อ เอาพี่น้องสนใจนะครับ ตะเว้นก็ขึ้นสูงแล้วก็ถ่ายบ่ได้รอบคนไหนครับเพราะว่าย้อนแสง <laughs> ง่วงกันหลายก็ถ่ายยากจังหน่อย
ระวังยาก
ได้ถ่ายใกล้ๆไหม ได้ถ่ายใกล้ๆได้ถ่ายไกลๆเบิ้งนะครับนี่ เอาถ่ายไกลๆให้เบิ้งนี่ นะครับ บันท้ายผมถ่ายบ่ได้เลยครับเพราะว่าย้อนแสงเลย เอาถ่ายไกลๆให้พี่น้องเบิ้งจังซี่แหละครับ นะครับก็ถือว่าเป็นแม่ที่สวยนะครับลำตัวยาวหนาลึกอ่างท้องใหญ่ ท้องบ่ว่างนะครับผสมโค้มตัวมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
45ครับ
45เบอร์โทรเลยครับ
063
063
615
615
9514ครับ
9514ขอบคุณหลายๆมีอีกบ่ครับ อยู่ไส
ของผมหมดแล้วครับ
โอ้หมดแล้ว
ครับเหลือตัวเดียว
แม่นี่ของไผเนาะครับนี่
นี่ของอายผม
โอ้
เริ่มเหยียดแค่เรียแล้ว
<laughs>
ขึ้นเริ่มยืนเหยียดแค่เรียที่มันจะยิง
เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้41,000
41,000เปิดไว้41,000นะครับ เป็นแม่สาว
ครับแม่สาว
เป็นแม่สาวนะครับ ปอดไว้สร้อยท้องยังว่าง
ครับท้องว่าง
แต่ว่าพร้อมที่ผสมเลยเนาะ นี่สีแดงง่ายเลยครับลำตัวเงี้ยวๆหน้าหนาลึกๆอ่างท้องใหญ่ๆเลยครับนี่แข้งขาก็ดีนะครับเนาะ
ครับครับ
รับประกันเครื่องดำๆเลยครับ เครื่องดำๆเอาหางพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ นะครับ นะครับ นี่ครับทางบันไทย ขาแข็งบ่มีตำนี้รับประกันเลยครับนี่
ครับผมนี่ ประกันตรงนี้
รับประกันตำหนิ
ครับ
นะครับ รับประกันตำหนิกำลังเกี่ยวเอื้องหน้าตาเชื่องเชื่องเลยครับนาเลี้ยงนาเลี้ยง
ครับ
นี่ครับเบิ้งนะครับเนื้อหนังเอาผมทายพี่น้องเบิ้งเลยนี่
งู
โอ้ครับเป็นงัวที่เชื่อง นะครับ บัวถีบัวเตะบัวย่างครับนี่
บัวครับบัวตีบัวตี
เลี้ยงนาเลี้ยงครับนี่โอ้นี่ติดแสงแดดงามๆเอา นี่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่กันน้อง
เปิดไว้41,000
เบอร์โทรเลยครับ
097
097
303
303
42
42
4283
83เอาพี่หน่อยได้งัวแม่สาวด้วยครับนี่ท้องยังว่างอยู่ด้วยครับไปเลี้ยง นะครับสวยๆนี่ครับเอา โทรมาเลยครับหาน้องเพิ่น
ครับ
งัวจากบ้านไหนเนาะล่ะ
งัวอยู่ย่างตลาดครับ
โอ้ย่างตลาด
ครับ
มาไก่ตัวนี่ บ้านไหนย่างตลาด
บ้านห้วยเตย
โอ้บ้านห้วยเตย ทางบ้านน้องกรุงมันบ่
ครับ
โอ้ เขามาสร้างเขื่อน โอ้กระบอกไก่
พ่อไก่เหรอครับ
เอา
เพื่อนลำปางนี่แหละ
เขื่อนลำปาว
ลาดมานี่
ขอบคุณหลายๆพ่ออยู่บ้านดอนยานา
ครับครับ โอ้ครับ
บ้านดอนยานา
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันเด้
สมบัติเดียวกัน
ซ้ำบ้านเดียวกัน สองตัวนี่บ่ล่ะบ่สองแม่นี่บ่ โอ้เป็นแม่สาวทั้งหมดบ่ โอ้ตัวนี้แม่สาว โอ้ อันนี้สาวน้อยนะครับนี่ อันนี้แม่สาวน้อย ปีกว่าๆบ่ ปีกว่าๆแม่สาวน้อยได้ครับนี่ สูงประมาณสักเท่าไหร่ล่ะแม่สาวน้อยตัวนี้130ขึ้นเนาะ โอ้ยแข้งขาเพิ่นดีดีเลยนี่นะครับ เดี๋ยวนะพ่อไปอ้อมไปทายกัน นี่ครับโอ้ง่วงงามเลยครับนี่เบิ้งทายยืนนี่งามเลยครับนี่สูง130บวก นะครับลำตัวยาวๆนะครับ หน้าหนาแน่นๆนี่ครับ ยังเป็นแม่สาวนี่ครับ เอา เอานี่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่กว่าลาตัวนี้47เนาะ เปิดไว้ที่47เอาพี่น้องจะได้งัวแม่สาวไปเลี้ยงนะครับนี่ท้องแต่มันสวยครับนี่แข้งขายาวๆนะครับลำตัวดีๆงามงามงามเป็นลูกโค้มโตเนาะ เอาแม่นี่เลยนี่37แยกลูกไปแล้วได้ลูกยักตัวแล้วนี่ ได้ลูกตัวเดียวแยกไปจ้อย <laughs> นะครับท้องว่างเนาะท้องว่าง ท้องยังว่างนะครับพร้อมที่ผสมแยกลูกไปแล้วนะครับนี่ สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะนี่137ฮะสูงไหมสูงเท่าไหร่130บวกเปิดไว้ที่37 37,000นะครับเอานี่ นะครับพี่น้องเบิ้งนี่โค้ง เบอร์โทรเลยล่ะ
061
061
123
123
9879
9879
ครับ
ครับ 37,000
ห้องที่ผสมครับ
ห้องว่าง
ลูกมันงามเขาลูกมัน
อันนี้เท่าไรก่อนนี่ เปิดเท่าไรก่อนนี่
ตัวนี้เปิดไว้47ครับ
โอ้47เอา37กับ47นะครับของพี่น้อง ต้องการนะครับวัวไปเลี้ยงก็โทรมาหาน้องมาเลยครับเนี่ย โทรมาเลย นะครับขอบคุณหลายๆเด้อ